พื่อนๆสมาชิก ของ Dr. Peter Channel วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบสบายๆในเชิงวิชาการครับ เนื่องจากกระทรวง สาธารณสุข ได้ปลดล็อกกัญชงกัญชาตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายนนี้ เป็นต้นมาเนี่ย ครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่า ในเรื่องราวของกัญชงกัญชาใน2หัวข้อหลัก หัวข้อแรกก็คือ ข้อดีหรือประโยชน์ ของกัญชาหรือกัญชงนะครับ ข้อที่2คือข้อควรระวังในการใช้หรือมี ในของกัญชงกัญชาเพื่อให้เราปลอดภัยนะครับ เราก็เริ่มจากข้อดีก่อนครับ ทั้งหมดเนี่ยมี14 ข้อ ข้อดีของการ กัญชงกัญชาเนี่ยก็คือ1ก็ช่วยรักษาในเรื่องของภาวะ การเบื่ออาหารนะครับ ข้อ2ป้องกันการคลื่นไส้ครับ ข้อ3ก็คือ รักษาโรคลมชักในผู้ป่วย ปลายประสาทอักเสบครับเพื่อนๆสมาชิก ข้อ4ก็คือรักษาอาการปวดของปลายประสาทส่วนกลาง ที่ใช้วิธีการรักษาแบบอื่นๆแล้วไม่ได้ผลนะครับ ก็เอา กระชวนชานี่ จะได้ผลมากกว่า ข้อ5คือบรรเทาโรคหอบหืดนะครับ บรรเทาโรคหอบหืด ข้อ6ใช้ในการรักษา คนที่เป็นต้อหิน ในตาครับ ก็สามารถรักษาได้นะครับผู้ป่วย ข้อ7ก็ลดอาการปวดข้อในผู้ป่วยเรื้อรังผู้ที่เป็นโรค มะเร็งครับ ข้อ8คือรักษาโรคพาร์กินสันที่เป็นอาการแบบมือสั่นตลอดเวลาเขาเรียกเป็นโรคพาร์กินสัน อันนี้กัญชานี่ก็สามารถรักษาได้ครับ ข้อ9รักษาโรคอัลไซเมอร์ อันนี้ก็มีประโยชน์สำหรับผู้ที่ ทั้ง ผู้ใหญ่นะที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ ก็เป็นประโยชน์นะครับ อันที่9รักษาโรคอัลไซเมอร์แล้วก็จะมี ข้อ10รักษาโรคปลายประสาทอักเสบนะครับ ปลายประสาทอักเสบ ก็รักษาก็ช่วยได้ ช่วยให้นอนหลับสบายแก้ปวดเจริญอาหารและคลายเครียดนะข้อ11ครับ ข้อ12รักษาโรคริดสีดวงทวาร ครับ ข้อ13ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ของเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะเซลล์มะเร็งปอดนะครับอันนี้ก็กัญชากัญชงก็สามารถรักษายับยั้ง การเจริญเติบโตได้ ทีนี้มันมีข้อดีแล้วส่วนก็จะมีข้อเสียหรือข้อควรระวังในการใช้ กัญชงกัญชาเนี่ย มันก็มีข้อหลักๆก็คือ 1ผู้ที่ ใช้เนี่ยจะต้องปฏิบัติ แบบเคร่งครัด ตาม คำสั่งของแพทย์การดูแลของแพทย์นะครับ ข้อ2คือต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ข้อ3นี่ก็ ไม่ควรขับรถ หรือทำงานกับเครื่องจักรนะครับอันนี้จะอันตราย ข้อที่4ก็จะมีอันนี้จะเป็นผลข้างเคียงหรือว่า side effect ของการชงกัญชาเนี่ย นะครับก็จะมี ในเรื่อง ผลข้างเคียง 1บางทีบางครั้งอาจจะทำให้หัวใจเต้นเร็วเต้นแรงนะครับ ผิดปกติเจ็บหน้าอกแล้วก็ ปวดร้าวไปที่แขน หรือเหงื่อออก นะครับตัวสั่นอันนี้เป็นอาการ side effect หรือผลข้างเคียง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ข้อ2ก็คือ มีความกังวล สับสนและกังวลกังวล วิตกกังวลนะครับ ข้อต่อไปคือเดินเซพูดจาไม่รู้เรื่องไม่ชัด ข้อต่อไปก็คือหญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยก็ต้องควรระวังนะครับ หรือให้นมบุตร ในการใช้ ข้อต่อไปก็จะเป็น ระวังโรคซึมเศร้าครับ แล้วก็ข้อต่อไปทานยาต้านการแข็งตัวของเลือดอันนี้ ก็ต้องระวังเหมือนกันในการใช้ กัญชานะครับ แล้วก็ต้องระวังคนที่เป็นโรคหัวใจโรคหลอดเลือด โรคหลอดเลือดโรคตับโรคไตที่มีอาการรุนแรงนะครับ ข้อสุดท้ายที่ควรระวัง ก็คือมีประวัติการแพ้สารสกัด จากกัญชานั่นเอง ครับ วันนี้ก็มีเป็นเทรนด์ใหม่ที่ กระทรวงสาธารณสุขได้ปลดล็อกก็ ทางผมก็ มาเล่าสู่กันฟัง อย่างน้อยก็จะมีประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆสมาชิกของ Dr. Peter Channel ครับ ถ้า ถูกใจก็ ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ในคลิปต่อไป ค่อยติดตามกัน ขอบคุณครับ